Good Morning Jasmine Rice Soup Official โจ๊กติดหม้อจะต้องแก้อย่างไรตอนที่ 24 สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่อยู่ในกลุ่ม แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกที่ติดตาม รับชมรับฟังผ่านช่อง Jasmine Rice Soup นะครับ ก็วันนี้นะครับมี คำถามนะครับที่เพื่อนๆนี่ถามผมเข้ามาเยอะมากนะครับ ว่าโจ๊กติดหม้อเนี่ยจะต้องมีวิธีแก้อย่างไร นะครับก็ในส่วนของตรงนี้ผมก็จะนำข้อมูลหรือนำประสบการณ์ที่ทางร้านที่ผมเจอมานะครับ มาแชร์มาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆได้ ฟังกันครับ ก็ ปัญหาของการ ที่ทำโจ๊กติดหม้อหรือโจ๊กไหม้หม้อนะครับ ก็มีวิธีแก้อยู่แค่ 2 วิธีนะครับ ที่ผมจะนำมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆมือใหม่ หรือเพื่อนๆมือเก่านะครับ ที่ เจอปัญหานี้อยู่นะครับ ก็ วิธีแก้ง่ายๆนะครับ สำหรับมือใหม่ที่กำลังจะเริ่มต้น นะครับทำโจ๊กขายหรืออยากจะลองนะครับก็ ลองทำตามไอเดียที่ผมแนะนำดูนะครับ อันดับแรกนะครับ คนที่เป็นมือใหม่เลยที่เจอ เยอะมากๆนะครับ ที่ติดปัญหานี้ก็คือโจ๊กไหม้หม้อนะครับ เป็น ประเด็นหลักเลยนะครับ แล้วเป็นสาเหตุหลักเลยนะครับ ตอนแรกนะครับ พวกผมก็เจอเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่เจอนะครับ ที่พูดมาก็คือเจอเหมือนกันนะครับ เริ่มแรกเป็นเหมือนกันทุกคนนะครับ แต่ เราก็สามารถแก้ได้นะครับ มีวิธีแก้นะครับ วิธีแก้ข้อแรกเลยก็คือว่านะครับ เมื่อเราเริ่มต้นหรือเริ่มฝึกหัดใหม่ๆนะครับ อย่าเพิ่งใช้ไฟ แรงเกินไป คือให้ใช้ไฟปานกลางนะครับ ใช้ไฟปานกลางนะครับ ข้อแรกคือใช้ไฟปานกลาง นะครับ คือใช้ไฟปานกลางเนี่ยเราจะ สามารถ ดูได้ทั่วนะครับ ดูได้ทั่วแล้วก็ คือเราจะสังเกตได้ง่ายเลยนะครับ ถ้าเราใช้ไฟปานกลางต้มไปเรื่อยๆนะครับ ต้มไปเรื่อยๆ ใช้ไฟปานกลางไม่ต้องรีบนะครับ ข้อที่2นะครับ เมื่อเราใช้ไฟปานกลางเสร็จปุ๊บเนี่ย เราต้องกวนนะครับ กวนไปเรื่อยๆนะครับ ห้ามหยุดนะครับ คือต้มไปเรื่อยๆ ห้ามหยุด ห้ามหยุดเด็ดขาดนะครับ ห้ามหยุดเด็ดขาด ถ้าหยุดปุ๊บโอกาสไหม้หม้อมีแน่นอนครับ เพราะว่าที่ร้านผมตอนเริ่มต้นแรกๆก็เจอเหมือนกันนะครับ หลักๆวิธี แก้โจ๊กไหม้หม้อหรือโจ๊กติดหม้อเนี่ย มีอยู่แค่2ข้อครับ ข้อแรกคือใช้ไฟปานกลางต้มไปก่อน แล้วก็ข้อที่2เนี่ยก็คือให้กวนไปเรื่อยๆ อย่าเพิ่งหยุด นะครับ กวนไปเรื่อยๆ อย่าเพิ่งหยุด ถ้าทำได้ตาม2ข้อนี้ที่ผมแนะนำครับ รับรองว่าปัญหาที่ ท่านเจอหรือว่าโจ๊กติดหม้อโจ๊กไหม้หม้อเนี่ยจะไม่มีอีกเลย นะครับ หลักๆก็มี ไอเดียที่ร้านผมทำก็มีอยู่ประมาณนี้ครับ เพื่อนๆก็ลองเอาไปปรับใช้กับร้านของท่านดูนะครับ เดี๋ยวถ้ามี คลิปหน้าหรือว่ามีปัญหาหรือว่า มีคำถามด่วนๆผมก็จะนำมาแชร์มาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆฟังอีกครั้งหนึ่งครับ อย่าลืมเอาไปลองใช้ดูนะครับ